สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องอาจารย์แม่ศิริ Jo2 นะคะ ก็ เป็นคอนแบบว่าคือหัวข้อด่วนมากเลย ถ้าเราไม่พูดกันก็ ไม่สบายใจนะคะ ก็สวัสดี FC ทุกท่าน FC น้องอิง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ ไม่สบายใจค่ะ จากสืบเนื่องของโพสต์ของพ่อโจนะคะ พ่อโจหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศา ที่โพสต์ถึงบุคคลผู้หนึ่งที่เขา โพสต์ถึงลูกสาวนะคะ เป็น FC ที่เลยเถิดไปแล้วนะคะ เลยเถิดอะไร คือมันจะเป็นการที่แบบว่าคุกคามนะคะคุกคามลูกสาว ถูกไหมคะ อาจารย์แม่ก็ไม่สบายใจ ก็เลยอยากจะมาพูดว่า ประเภทแบบนี้คงปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ ก็ ที่ได้เข้าไปดูที่ในเพจนะคะ ก็ยังมีพี่ตูหลูที่เข้าไปตอบพ่อโจว่าก็ดูแลลูกสาวไม่ให้ห่างสายตา แต่คนเนี้ยเขา คือมารักน้องหญิงแบบ FC แต่มันเกินเลยไปแล้ว เกินเลยก็คือถึงขนาดคลั่งแบบโรคจิตเลย เพราะว่าก็เอาไปโพสต์ถึง น้องอิงอีกหลายครั้งที่ใช้รูปน้องอิงแล้วเขียนไม่ดีอ่ะนะคะ อาจารย์แม่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยอย่าง อันแรกๆเนี่ยเขาก็เขียนตามที่โพสต์เนี่ยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์แม่จะขึ้นให้ดูเนาะ ก็อยู่ข้างๆเนี่ยลองอ่านกันดู คือมันเริ่มรักแล้วเลยจากรักไป แต่ว่าพอไปดูที่อยู่ข้างใน เพจเขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขาชอบดารามากๆ ก็จะมีพี่อ้ำพัชราภามีหลายคนมากเลยนะคะ แล้วก็มามีน้องอิงนี่แหละ แล้วก็ติดตามน้อง อันนี้คือน่ากลัว น่ากลัวเพราะอะไร อันนี้มันเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ เป็นโรคทางจิตวิทยาชนิดหนึ่งหลายคนพ่อแม่ที่เข้าไปเขียนว่าต้องไปหาหมอต้องอะไร ต้องไปอะค่ะ ต้องไป อาจจะแม่แบบ โรคแบบนี้เคยรู้เคยเห็นพวกที่เขาคลั่งศิลปินดาราเกาหลีอันนู้นอันนี้จนฝรั่งหรืออะไรเงี้ย จนเกิดเป็นเหตุญี่ปุ่นอย่างเงี้ยมันมีค่ะ ความรุนแรงที่มันเหมือนจะเลยเกินเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าคิดถึงขนาดที่ว่าจะอยากเป็นครอบครัวของเขาจะมโนนู่นนี่นี่นั่นไปนะคะ ก็มันจะเป็นโรคขี้มโนอ่ะ ทางแพทย์มันไม่สามารถเรียกชื่อได้แต่ชื่อฝรั่งมัน erotomania เนี่ย คือเป็นโรคที่แบบว่าต้องได้รับการบำบัดทางจิต แล้วก็ต้องปรับพฤติกรรม เพราะว่าเขาคิดคือเขาคิดไปเลยอ่ะ คิดเลยเถิดจากการที่ว่าเป็นพ่อฮักแม่ฮักธรรมดา FC ธรรมดาที่ชื่นชอบ ศิลปินนะคะ แล้วก็แบบนี้ยารักษาได้ แต่ต้องมีการปรับอารมณ์ปรับอะไรเยอะเลยนะคะ ถามว่ามันเกิดจากอะไร เขาก็น่าจะเกิดจากการที่เขามีอาการจิตเวชจิตเภทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไบโพล่าคือหลายๆอารมณ์ในตัวเองนะคะมันก็ก่อเกิดเป็นแบบนี้ มัน อีโรโทมาเนียเนี่ยโรคขี้มโนเนี่ยเกิดจากภาวะที่หลงผิด หลงผิดเลยคิดว่ารักเขารักแล้วจะเป็นแฟนเขาจะมาเป็นแฟนมาเป็นคู่ครองมาเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันตราย เพราะว่าเรารู้ว่าเขาแฝงมาแบบนี้คือแล้วไปอยู่ที่หน้าเวทีหรืออะไรเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะโอ้อันนี้แบบการป้องกันน้องอิงต้องมีเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยบรรดาหมู่มวลพ่อฮักแม่ฮักที่ไปอย่างเงี้ย ก็ต้องระวัง มันไม่ใช่เฉพาะคนนี้เพราะคนนี้เขาเปิดเผยแล้วเขาโพสต์ขึ้นมาเรารู้ตัวรู้ตนรู้ว่าอ่ะมีคนคิดแบบนี้แต่คนที่เดินทางเข้ามาแฝงตัวเป็นคือเขาก็เป็น FC อ่ะแต่เขาเข้ามาแล้ว วูบหนึ่งที่เขาคิดแล้วเขาอะไรที่หน้าเวทีอาจจะดึงน้องหรืออาจจะ ทาง เมืองนอกเมืองนามันมีไงคือชิงตัวไง นะคะคือไม่ได้เกิดจากอะไรหรอกแต่ว่าสมมุติเป็นหลงรักใครเขาสักคนหนึ่งรักจนมากๆก็ถึงขนาดฉุด นะคะชิงตัวมีมาแล้ว อันนี้ก็เลยแบบโอ้โหแบบ เป็นขั้นอันตรายขั้นอันตรายที่พ่อโจโพสต์เนี่ยก็คือพวกเราเข้าไปดูก็เห็นแหละว่าพฤติกรรมเขามัน เป็นไม่เฉพาะน้องอิงแต่เนี่ยเริ่มเป็นน้องอิงเพราะน้องอิงเริ่มดังไงเริ่มแบบมีชื่อเสียง รูปร่างหน้าตาหรือ คอนเสิร์ตที่น้องเป็นคลิปต่างๆพอดูแล้วเอ็นดูไงน่ารัก อันนี้ก็คืออายุเยอะแล้วเป็นมานานแล้วแน่ๆเลย ดังนั้นก็คือคนที่ เรียงรายอยู่ตรงหน้าเวที หรือ อยู่ในช่วงที่น้องไปที่ไหนก็แล้วแต่เพราะเราไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน ก็ต้องแบบว่าต้องคอยเป็นหูเป็นตาช่วยๆกัน เพราะว่าเขาอาจจะแฝงมาในวันหนึ่งก็ได้เพราะว่ามันกดดันถึงขนาดขีดสุดเลยเพราะว่าเธอเป็นป่วยไง ก็จะเกิดเหตุการณ์ที่บางทีไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่เราไม่ค่อยอยากให้เกิดมันมีเนี่ยตามที่ข่าวทั้งหลายในช่องต่างๆที่เราได้ยินได้ฟังในสังคมปัจจุบันเนี่ยโรคนี้ไม่ได้เอามาพูดชัดเจนนะคะแต่พอ โอ้ เราเรียนทางจิตวิทยามาพอพ่อโจโพสต์ปุ๊บเมื่อวานนี้เราได้มาอ่านตอนสายๆแล้วรู้สึกว่าช่องผู้ใหญ่คำผาหรืออะไรอย่างเงี้ยมาเริ่มพูดแล้วหลายคนพวกเราก็ เข้าไปเรานึกถึงก็เลยอาจารย์แม่ก็เลยจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟัง ก็ตื่นตระหนกค่ะยอมรับว่าตื่นตระหนกว่ามันเกิดใกล้ตัวกับลูกสาวแล้วอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่น่ารักมาก ใครอยู่ใกล้ก็รู้อยู่ว่าเอ็นดูน้องนู่นนี่นั่นแต่เราเอ็นดูมีขีดจำกัดมีขอบเขต ใช่ไหมคะคือมันมีหลายประเภทแหละที่รักที่หลงยินดีไปให้นู่นนี่นั่นก็อีกแบบนึงเขาก็ไม่ได้เกินเลยทางเรื่องอารมณ์ถูกไหมคะแต่นี่มันเกินเลยไปทางเรื่องอารมณ์แล้วก็เขียนคุกคามในเพจ Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นผิดทางกฎหมายได้นะคะข้อมูลข่าวสารนำความเท็จ เพราะว่า มโนว่าตัวเองเป็นสามีไปแล้วหรือเขาเป็นภรรยาไปแล้วอันนี้มันไม่ใช่เลยถูกไหมคะพวกเราคือ พ่อแม่ FC ทั้งพลังเงียบหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ฟังช่องอาจารย์แม่อยู่ก็ ใครๆเวลาไปหน้าเวทีหรืออะไรก็ ช่วย save น้องด้วยนะคะ save ไอ้คลิปนี้คือ save น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อแม่ออกมาช่วยกันเถอะนะคะเรื่องแบบนี้รวมถึงศิลปินคนอื่นด้วยที่แบบเรารู้ว่าเขามีคลั่งหรืออะไรเงี้ยโอ้โหเราก็ต้องระวังเป็นคนที่แบบคอยดูแล อันตรายค่ะอันตรายมากๆเลยเขาไม่รู้ตัวเขาหรือเขารู้ก็ไม่รู้แต่ว่าในเพจเขาเนี่ยคือเขาสอบไปทางเนี้ยเป็นดาราเป็นอะไรแล้วก็มโนไปเรื่อย แต่กับน้องหญิงนี่เขียนคุกคามเป็นข้อมูลที่อันนี้แจ้งจับได้เลยนะคะแล้วก็มีความผิด น้องเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้รางวัลช่วงนี้อุปสรรคเยอะจังเยอะจัดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่แม่ทุกคนเนาะ ก็ช่วยกันดูแลนิดนึงนะคะที่อยู่ข้างหน้าอาจารย์แม่ไปอาจารย์แม่ก็ยืนแต่เราอะ คิดดูอยู่ว่าแค่คนนี้เขาเมาคนนี้เขาเมาหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่อันนี้เขาเปิดเผยเรื่องความคิดแบบนี้มาซึ่งเราเคยเจอเด็กคนนึงถูกไหมคะที่เราต้องไปถล่มเพจที่เขาปิดไปแล้วครั้งที่แล้วอะที่มีเด็กผู้ชายอะตอนนี้ไม่ใช่อันนี้ผู้สูงอายุนะคะยังไงก็ช่วยกันดูนิดนึงเนาะอันตรายมากเซฟน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะพ่อแม่ทุกคนเนาะก็ คลิปนี้ก็จะพูดเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยเป็นเรื่องด่วนมากๆเลยกับจิตใจพ่อแม่ทุกคนนะคะดวงใจของพวกเรานะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมเข้ามาฟังนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะฝากกดติดตามช่องอาจารย์แม่ด้วยนะคะขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆไปกับน้องหญิงนะคะขอบคุณมากค่ะ